You know, I've done six wars. I've ended six wars, and I thought this maybe would be the <laughs> easiest one, and it's not the easiest one.
You know, I've gotten, I've solved seven wars. We ended seven wars. I thought this would be one of the easier ones, and this has turned out to be the toughest one.
Uh, we've had a lot of good
จะหกสงครามหรือเจ็ดสงครามที่โดนัลด์ทรัมป์อ้างว่าเขามีส่วนสำคัญในการยุติความขัดแย้งหรือนำไปสู่การหยุดยิงนั้น แท้จริงแล้วเป็นไปตามที่ทรัมป์กล่าวถึงหรือไม่ นี่คือคำถามที่ชวนให้พิสูจน์จากข้อเท็จจริง สงคราม สิบสอง วันระหว่างอิสราเอลและอิหร่านเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา การตอบโต้ดำเนินไปจนกระทั่งสหรัฐทำลายฐานปฏิบัติการนิวเคลียร์ของอิหร่าน ยี่สิบสาม มิถุนายน ประธานาธิบดีสหรัฐโพสต์ว่าอิหร่านจะเริ่มการหยุดยิง และอิสราเอลจะเริ่มหยุดยิงในอีก สิบสอง ชั่วโมงถัดจากนั้น จนครบชั่วโมงที่ ยี่สิบสี่ จะถือเป็นการสิ้นสุดสงคราม สิบสอง วันอย่างเป็นทางการ ผู้นำสูงสุดของอิหร่าน
چند تبریک
อ้างว่าอิหร่านได้ชัยชนะอย่างเด็ดขาด
به ملت
และไม่ได้กล่าวถึงการหยุด ยิง
تبریک.
ขณะที่อิสราเอลระบุว่าอาจโจมตีอิหร่านอีกครั้งเพื่อรับมือกับภัยคุกคามใหม่ จึงถูกมองว่านี่ไม่ใช่การยุติความขัดแย้งโดยสิ้นเชิง แต่เป็นการหยุดการโจมตีครั้งใหญ่ในรอบหลายสิบปี ในเดือนเดียวกันนั้น รัฐมนตรีต่างประเทศของรวันดาและสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก ลงนามในข้อตกลงสันติภาพที่ทำเนียบขาว ทรัมป์กล่าวว่าข้อตกลงนี้จะช่วยเพิ่มการค้าระหว่างสองประเทศกับสหรัฐ แต่นับจากวันนั้นทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวหาซึ่งกันและกันว่าละเมิดข้อตกลง ด้านกลุ่มกบฏ เอ็ม ยี่สิบสาม ก็ขู่ว่าจะถอนตัวจากการเจรจาสันติภาพ ขณะที่การสู้รบระหว่างดีอาร์คองโกและรวันดายังคงมีอยู่ การหยุดยิงจึงไม่เคยเกิดขึ้นจริง ความตึงเครียดเรื้อรังในพื้นที่ชายแดนอินเดียปากีสถานเขตแคชเมียร์เมื่อเดือนพฤษภาคม หลังการโจมตีนาน สี่ วัน ทรัมป์โพสต์ว่าอินเดียและปากีสถานได้ตกลงที่จะหยุดยิงโดยสมบูรณ์และทันที อ้างว่าเป็นผลมาจากการเจรจาที่ยาวนานตลอดทั้งคืน โดยมีสหรัฐเป็นตัวกลาง รัฐบาลปากีสถานแสดงความขอบคุณทรัมป์ โดยเสนอให้เขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ จากการแทรกแซงทางการทูตที่เด็ดขาด
Called
อย่างไร ก็ตามอินเดีย
the Director General of Military Operations of India
กลับปฏิเสธบทบาทของสหรัฐ
at fifteen thirty-five
ย้ำว่าการเจรจายุติปฏิบัติการทาง
hours this earlier this afternoon.
ทหาร จัดขึ้นภายใต้ช่องทางที่มีอยู่
Uh, it was agreed
ระหว่างกองทัพอินเดียและปากีสถานโดยตรง
between them that both sides.
ขณะที่ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาเมื่อปลายเดือนที่แล้ว ท่ามกลางความพยายามเจรจาของทั้งสองฝ่าย ผู้นำสหรัฐกระโดดเข้ามาแสดงท่าที พร้อมขู่เรื่องภาษีศุลกากรที่ยังไม่ได้ข้อสรุปในช่วงเวลานั้นหากไม่ยอมยุติ แต่บทบาทคนกลางที่แท้จริงคือมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียน ซึ่งเปิดพื้นที่ให้ผู้แทนทั้งสองฝ่ายเจรจาบรรลุข้อตกลงหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไข แปด สิงหาคมที่ผ่านมา ผู้นำของอาร์เมเนียและอาเซอร์ไบจานเดินทางมาที่ทำเนียบขาว เพื่อลงนามยุติความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมายาวนานเกือบ สี่สิบ ปี แลกกับการพัฒนาด้านเศรษฐกิจที่สหรัฐจะเข้ามาขยายเส้นทางขนส่งเชื่อมเอเชียกลางกับยุโรป แต่สันติภาพจะคงอยู่ยั่งยืนหรือไม่ เมื่อยังมีรายละเอียดอื่นๆที่อาร์เมเนียและอาเซอร์ไบจานต้องตกลงร่วมกัน ทั้งเรื่องพื้นที่ทับซ้อน การปิดกั้นพรมแดน และความสัมพันธ์ทางการทูตที่ยังไม่ฟื้น อียิปต์และเอธิโอเปีย แม้จะไม่มีสงครามเกิดขึ้นในจุดนี้ แต่ความตึงเครียดเกี่ยวกับเขื่อนกั้นแม่น้ำไนล์ที่เกิดขึ้นมานาน สิบสอง ปียังไม่มีทางออก การเจรจาหยุดชะงักลง ทรัมป์เพียงเอ่ยถึงกรณีนี้ แต่ไม่ได้เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ ข้อพิพาทนับตั้งแต่โคโซโวแยกตัวออกมาจากเซอร์เบีย ที่ยังไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันตลอด สิบเจ็ด ปี เป็นความพยายามที่จะหันหน้าฟื้นฟูด้านเศรษฐกิจ แต่ดูเหมือนบทบาทสำคัญนั้นอยู่ที่สหภาพยุโรปมากกว่าสหรัฐ ทั้งหมดนี้คือปัจจัยที่โดนัลด์ทรัมป์มองว่ามีส่วนเป็นตัวกลางเพื่อหาทางออก และยกเป็น portfolio หวังเป็นฮีโร่ในการยุติสงครามรัสเซียยูเครนที่ซับซ้อน หากมองลึกๆแล้ว นี่เป็นการแลกเปลี่ยนเพื่อผลประโยชน์ของผู้นำสหรัฐ โดยเฉพาะทางเศรษฐกิจ แม้จะมีส่วนช่วยยุติความขัดแย้งได้ แต่การรักษาสันติภาพอย่างมั่นคง ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องติดตามในระยะยาว ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน